Traffic Channel T V Online.
พัทยา เพื่อคนพิการแชริตี้รัน สองพันยี่สิบสาม ซึ่งจะเกิดขึ้นในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม สองพันยี่สิบสาม พร้อมกันที่จุดรวมพล ห้านาฬิกา ณ จุดปล่อยตัวหาดจอมเทียน หน้าโรงแรมเดอะนาว เดินวิ่งเรียบชายหาดจอมเทียนอันสุดสวย สู่จุดชมวิวเขาพระตำหนัก ด้วยระยะทาง สาม กิโลเมตร ห้า กิโลเมตร มินิมาราธอน สิบจุดห้า กิโลเมตร บัตรราคา ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาททุกรายการ ในการนี้พลตำรวจตรีอังกูรคล้ายคลึง ประธานที่ปรึกษามูลนิธิเพื่อคนพิการและผู้ด้อยโอกาส นายพระเอกฤทธิ์นภพา ประธานมูลนิธิเพื่อคนพิการและผู้ด้อยโอกาส นายปรเมศ งามพิเชษฐ์ นายกเมืองพัทยา มูลนิธิจราจร สมาคมพ่อค้าไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ ให้การสนับสนุนอย่างเป็นทางการ และเป็นหัวเรือใหญ่ในการจัดงาน พัทยาเพื่อคนพิการแชริตี้รัน สองพันยี่สิบสาม เพื่อหาทุนทรัพย์ในการช่วยรณรงค์ลดอุบัติเหตุในเขตเมืองพัทยา ลดปัญหาสังคมที่เกิดขึ้นจากการสูญเสีย เนื่องมาจากอุบัติเหตุ เนื่องจากพื้นที่ในเมืองพัทยาเป็นเขตเศรษฐกิจที่หนาแน่นทั้งผู้อยู่อาศัย ร้านค้า และนักท่องเที่ยว อีกทั้งการจราจรแออัด จึงเกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้ง ก่อให้เกิดผู้พิการมากมาย ติดต่อที่ ไลน์ ไอ ดี Traffic Run
Traffic Channel T V Online.